ตั้งแต่ผม train นักเรียนมา 3 รุ่นครับ คือต้องยอมรับครับว่าน้องรุ่นที่ 1 เนี่ยก็คือน้องเขาเป็นคนประเทศลาวนะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ ก็เป็นน้องคนที่ 1 คนแรกที่ทักมาหาผมครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าน้องเขามีพื้นฐาน compound exercise ที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เช่นก็คือ dip ถ่วงน้ำหนัก ดึงข้อถ่วงน้ำหนัก squat jump อะไร แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียเขาครับก็คือฝึกแรงระเบิด explosive เช่นพุ่งหลังพวกนี้ยัง performance ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ แต่ให้มาดูครับ นี่ก็คือการฝึกยืนกลิ้งด้วยถุงเท้านะครับ เนี่ยครับตั้งแต่ผม train นักเรียนก็คือมาครับ น้องเป็นน้องคนเดียวเท่านั้นครับที่สามารถยืนด้วยถุงเท้าได้นะครับ เนี่ยครับ คือผมยอมรับว่าน้องก็สุดจริง ๆ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปรวมยาวๆเลยครับ การฝึกท้องแบบโหดๆของน้องครับ ผมจะซอยคลิปให้ดูครับว่าเนี่ยครับ ก็คือการที่ผมจะไปสอนคนอื่นนะ คือผมต้องทำได้ก่อนครับ ถ้าผมยังทำไม่ได้ไปบอกเขาให้น้องเขาทำอ่ะน้องเขาจะทำตามไหมเขาไม่เชื่อหรอกครับ การที่คุณจะไปสอนคนอื่นนะครับ ไปแนะนำคนอื่นครับ คุณจะต้องทำให้ได้ก่อนนะครับ ไม่นั้นไม่มีใครทำตามคุณหรอกครับ ไม่ใครจะเชื่อคุณหรอกครับ